ทีนี้หัวข้อต่อไปนะคะ เราจะเป็นการนำเสนอผลการวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางที่เราจะใช้อ้างอิงต่อไปนะคะ สำหรับผู้บรรยายนะคะท่านจบ ด้านปฐมวัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์ตันนะคะ แล้วก็เรื่อง ทางปริญญาเอกนะคะ ด้านการศึกษาด้วยนะคะ ท่านก็เป็น นักการศึกษานะคะ แล้วก็ ปัจจุบันค่ะเป็น President แล้วก็ CEO นะคะของมูลนิธิ Starfish นะคะ Starfish Education นะคะ ก็ท่านก็เป็นผู้ ดำเนินการโครงการจำนวนมากค่ะ โดยการใช้การศึกษานะคะแล้วก็ประสบการณ์ท่านมาใช้ประโยชน์นะคะ ดังนั้นนะคะก็ต่อไปค่ะขอเชิญรับฟังนะคะ หัวข้อต่อไปจากดร.ณัฐพรเสรีบุตรนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Starfish Education นะคะ ท่านจะพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงการประเมินผลนักเรียนและประสิทธิภาพของผู้สอนนะคะ แล้วก็จะเน้นที่เครื่องมือที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงสำหรับพัฒนาทักษะแห่งอนาคตสำหรับครูและผู้นำการศึกษาค่ะเชิญดร.ณัฐพรค่ะ
สวัสดีค่ะ So good morning to everyone.
สวัสดีนะคะ ก็ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะ ก็จะมาบรรยายค่ะ เป็นงานวิจัยนะคะที่เราได้ทำนะคะ ก็ Starfish Education นะคะ ได้ทำการศึกษาวิจัยค่ะ กับOTEP นะคะ กคศ.เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นนะคะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มานำผลการศึกษานะคะ Starfish นะคะ เป็นองค์กรอิสระเป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ ทำออนไลน์ Learning ด้วยนะคะทำหลายด้านนะคะที่เกี่ยวกับการศึกษาค่ะ เราก็ใช้ Tech นะคะ แต่ว่าไม่ใช่เน้นแค่การใช้เทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเน้นนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้สำหรับทุกคนก็คือทุกคนจริงๆค่ะไม่ว่าจะยากดีมีจนนะคะ คนพิการคนปกติต่างๆเนี่ยค่ะก็อยากจะให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อเข้าถึงการศึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อนะคะก็จะเป็นการเชื่อมโยงการประเมินผลนักเรียนและประสิทธิภาพของผู้สอนนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะเป็นโครงการร่วมนะคะที่เราเรียกว่า PPP ค่ะก็เป็นการทำงานนะคะระหว่าง Starfish Education นะคะกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จริงๆแล้วแนวคิด PPP เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ แต่ว่าเราก็ตระหนักดีค่ะว่าการจะใช้แนวคิดนี้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องพึ่งพาหลายปัจจัยนะคะ ก็แนวคิดนี้นะคะก็ประเทศไทยใช้ประเทศอื่นก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการใหม่นะคะ ซึ่งเราก็มีการเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ เริ่มตั้งแต่พฤษภาที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นช่วงเปิดเทอมพอดีนะคะ แล้วก็ปิดเทอมเนี่ยค่ะ เดือนมีนาปีหน้านะคะก็อันนี้ก็จะเล่าถึงนะคะสิ่งที่เราได้ผลมาเบื้องต้นนะคะแล้วก็คอนเซปต์ต่างๆด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสรุปย่อยๆนะคะจากข้อมูลที่เราเก็บได้มาค่ะ เราใช้เรียกว่า Authentic Assessment Tool นะคะเราเรียกว่าStarfish Class นะคะ Starfish Class นะคะเป็นเครื่องมือช่วยเหลือนะคะที่จะช่วยประเมินนักเรียนนะคะซึ่งจะใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะโครงการนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้โครงการอื่นด้วยอะค่ะก็มีการพัฒนาตัว Starfish Class เนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะก็เรามีการทำโครงการในหลายโครงการนะคะดังนั้นเนี่ยเราเลยอยากจะให้มีเครื่องมืออะไรที่วัดผลประเมินผลนักเรียนได้นะคะในชั้นเรียนจริงๆนะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็มีการประเมินนะคะที่เป็นเรียกว่า Committee Assessment แล้วก็ Self Assessment นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะให้คุณครูเนี่ยค่ะประเมินตนเองแล้วก็มีคณะกรรมการประเมินด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะมีความมุมมองที่หลากหลายนะคะเมื่อมี Starfish Class เป็นเครื่องมือแล้ว1นะคะอีกเครื่องมือก็คือว่าคุณครูประเมินตัวเองอีก1คณะกรรมการอีก1นะคะก็จะได้ดูซิว่าความเข้าใจเราอะตรงกันไหมเรามองตัวเองว่าอย่างนี้แล้วชาวบ้านชาวช่องเขามองเราว่าอย่างไรมันจะได้ปรับจูนกันได้นะคะมีอะไรที่มันเป็นแนวทางกลางมากขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะมีเครื่องมือมีคณะกรรมการมีครูประเมินตัวเองแล้วเนี่ยค่ะคุณครูใหญ่นะคะก็มีบทบาทที่สำคัญเช่นกันนะคะเพราะว่าอย่างเราพูดกันมาหลายครั้งเนี่ยค่ะภาวะผู้นำร่วมเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ว่าโยนไปให้ครูเข้ามาร่วมแต่ถ้าหัวเรือเขาไม่ร่วมเนี่ยมันก็จะลำบากนะคะอันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็จะพูดถึง Starfish Class นะคะที่บอกนะคะเป็นตัว tool เป็นตัวเครื่องมือนะคะแล้วก็ PA นะคะ PA คืออะไร Performance Agreement ค่ะเป็นข้อตกลงนะคะด้านผลงานนะคะก็ทางกคศเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้กำหนดขึ้นมานะคะอันนี้เป็นเรียกว่าอีกทางเลือกหนึ่งนะคะให้คุณครูเนี่ยสามารถจะได้รับการประเมินได้คือแทนที่จะประเมินขั้นใช่ไหมคะเลื่อนขั้นของเราเป็น rank evaluation เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีกรอบที่เราเรียกว่า formative assessment เนี่ยนะคะตัว professional rank เนี่ยมันเป็นการประเมินตาม formative education formative assessment แต่ว่าเราใช้ PA อันนี้ค่ะดูที่บอกว่าเขาควรจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปนะคะ หรือว่าควรจะต้องมีการ เรียนศึกษาเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพดังนั้นเนี่ยค่ะมันไม่ใช่เพื่อเลื่อนขั้นอย่างเดียวแต่เพื่อพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ นอกจากตัว PA เนี่ยนะคะที่มันมีอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวประเมินวิทยาฐานะแล้วเนี่ยค่ะตัว Starfish Class เนี่ยนะคะก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณครูเนี่ยค่ะสามารถจะ สังเกตนักเรียนได้นะคะผ่านทาง 4C 4C เนี่ยเราก็เป็น concept ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูจะต้องดูสังเกตนะว่าน้องเนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะน้องเรียนตามทันไหมนะคะทำการบ้านถูกผิดอะไรยังไงนะคะหรือว่าดูนะหลักฐานอื่นๆดูการส่งงานดูอะไรอื่นๆรวมกันนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะตัว Starfish Class เนี่ยนะคะก็คือช่วยอัดเนี่ยค่ะในการกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนใช่ไหมคะว่าน้องตามทันไหมสิ่งที่เรียนอยู่นะคะแล้วก็อัปโหลดรูปไฟล์อะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะได้ช่วยให้คุณครูเนี่ยประเมินน้องนักเรียนได้ง่ายขึ้นวิธีการประเมินก็เป็นการเล่นเกมนะคะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นการให้คุณครูรู้ว่าเด็กเนี่ยเขาเรียนเป็นยังไงบ้างบางทีเนี่ยนะคะเราก็จะประเมินตัวเองเนี่ยผ่านความสามารถของนักเรียนถูกไหมคะอันเนี้ยมันก็ช่วยให้เราดูว่าที่เราสอนแบบนี้เนี่ยมัน work จริงหรือเปล่านะคะ ก็ Starfish Class เนี่ยค่ะมีการใช้งานประมาณ3ล้านครั้งแล้วนะคะแล้วก็ ประเมินนักเรียนไปประมาณ1ล้านคนนะคะแล้วก็เป็น ชั้นเรียนประมาณเป็นพันๆเลยนะคะก็อันนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะสังเกตพฤติกรรมนักเรียนด้วยแล้วเนี่ยค่ะก็คือดูพวก social emotional learning skills ได้ด้วยก็คือไม่ใช่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเดียวนะคะคือทักษะทางจิตและสังคมอะว่าน้องนักเรียนเขามีการพัฒนาอย่างไรเนี่ยตัว Starfish 2 นะคะก็ reflect มาได้นะคะทีนี้ IPA เนี่ยนะคะประเมินวิทยาฐานะเนี่ยค่ะมันก็จะต้องว่าให้คุณครูเนี่ยสร้างแผนของตัวเองถูกไหมคะเราอยากจะได้เลื่อนขั้นเราอยากจะได้วิทยาฐานะเพิ่มเนี่ยเราจะต้องทำฉันใดถูกไหมอันนี้มันเป็นวิธีการที่คุ้นเคยอยู่แล้วแหละจะต้องมีคุณครูมีครูใหญ่มีคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการ PA อันนี้ค่ะก็มาดูซิว่าคุณครูทำแผนมาอันนี้นะสมควรไหมนะที่จะได้วิทยาฐานะเนี่ยเพิ่มขึ้นได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง rank ใดๆเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ก็สิ่งที่เราเห็นนะคะว่าในการทำจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีจุดย่อหย่อนอยู่นะคะ gap คืออะไรก็คือ academic support คือเรื่องในเชิงวิชาการครูเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะได้เลื่อนตำแหน่งวิทยาฐานะเพิ่มแต่ว่าบางทีเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราไม่รู้อะไรหรือใครจะช่วยเราได้ฉะนั้นตัว PA Committee กับคุณครูเองเนี่ยค่ะ PA Committee เนี่ยคณะกรรมการนะคือคุณไม่ใช่มีหน้าที่สักจะมาฟันหัวประเมินอย่างเดียวนะคุณจะต้องให้ feedback ที่เป็นประโยชน์กับคุณครูด้วยคือฉันอยากโตแต่ถ้าคุณมากาหัวฉันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ work คุณก็จะต้องสอนฉันได้ถูกไหมล่ะครูก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนะคะตรงนี้มันยังขาดอยู่อีกเรื่องนึงก็คือ lesson plan ที่คุณครูหา lesson plan ให้ตัวเองนะคะมันก็จะต้องดูที่8 indicator ใช่ไหมคะที่เป็น process indicator ส่วนใหญ่ๆเนี่ยก็คือดูในชั้นเรียนใช่ไหมคะว่า อะไรแล้ววัตถุประสงค์ในการเรียนกิจกรรมการเรียนการสอนนั่นนู่นนี่ใดๆใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่มันหายคืออะไรมันฟังดูเหมือนจะดีมันฟังดูเหมือนจะครบแต่ว่า มันไม่ได้มีการประเมินนักเรียนแต่ละคนไง คือมันกลายเป็นว่าประเมินการบ้านของครูให้คุณครูสอบ แต่ไม่ได้ดูว่าสอบแล้วผลอะไรอะคือดูที่ครูอย่างเดียวมันไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องไปดูที่นักเรียนด้วย ดังนั้นเนี่ยค่ะ การมีแผนการสอน การมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้อะมันก็แค่กระดาษอันหนึ่งที่คุณทำอะแล้วเด็กมันได้จริงหรือเปล่า อันเนี้ยไม่มีรายตัวด้วย แล้วก็ไม่สามารถจะเทียบนะของเด็กแต่ละคนด้วย บางทีอะเราเขียนอะไรไปดีๆแต่เด็กไม่ได้ เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรนะ เราจะต้อง เติมเต็มอะไรนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยค่ะก็คือจะต้องมี classroom assessment นะคะ หรือว่า evidence ก็คือหลักฐาน ก็ตรงนี้แหละ Starfish เนี่ยขอโทษค่ะ Starfish Class ก็จะมาช่วยดูช่วยบอกคุณครูว่าเออเราจะเก่งขึ้นเด็กจะเก่งขึ้นเนี่ยทำได้อย่างไร เพราะว่าบางทีเนี่ยคณะกรรมการวิทยาฐานะเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเราได้ตลอดเวลาถูกไหมคะก็เราก็เลยทำการศึกษาวิจัยนี้ขึ้นมานะคะ ก็มีวัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็คือช่วยครูและช่วยเด็กนะ อันแรกเลยก็คือว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีนะ หรือว่ามันไม่ได้ช่วยเกื้อกูลกันจริง ๆ PA Committee มันควรจะช่วยครูได้ถูกไหมคะ แล้วความปัจจุบันความสัมพันธ์เป็นยังไง มันคุยกันได้ไหม มันเอื้ออาทรกันหรือเปล่านะคะ แล้วความเอื้ออาทรนั้นความช่วยเหลือมันส่งผลไปสู่ความสามารถในการทำงานของครูเพื่อให้สอนน้องในชั้นเรียนได้หรือเปล่าถูกไหมคะ แล้วอันเนี้ยนะมันอาจจะมีก็ได้แต่ถ้ามีแล้วเราประเมินอย่างไรดีนะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันเป็นกิจจลักษณะเป็นขั้นเป็นตอนนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีสร้างอย่างไรสร้างแล้วมัน reflect ต่อคุณครูหรือเปล่าแล้ว reflect ต่อเด็กหรือเปล่า อันนี้จริงๆมันตรงไปตรงมานะแล้วเราเก็บข้อมูลจากอะไรได้บ้างก็คือข้อหนึ่งเลยค่ะ ต้อง survey ต้องสอบถามคุณครูโดยตรงแล้วก็คุณครูใหญ่นะคะผู้บริหารนะก็ดูผลการประเมินน้องนักเรียนใช่ไหมคะจาก Starfish Class ดู indicator ต่างๆ ดู lesson plan ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าโอ้ยจะดู lesson plan อย่างเดียวแล้วตอบโจทย์ดู indicator อย่างเดียวดูว่านักเรียนเรียนได้หรือเปล่าอะไรต่างๆ ฉะนั้นมันใช้หลักฐานพวกนี้ค่ะ รวมกันนะคะเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยปรับวิธีการสอน ปรับวิธีการบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะแล้วก็มีการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ Survey ที่เราทำเพื่อคุยกับคุณครูคุยกับครูใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็จะมีการทำการประเมินใช่ไหมคะตัว lesson plan นะคะแล้วเราก็จะดูในเรื่องคุณภาพนะคะ ไม่ใช่ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่ามันมีแล้วมันสอดคล้องกับ indicator ของ PA อย่างไรบ้างนะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้เป็นอย่างนี้นะแล้วกิจกรรมมันสอดคล้องไหมอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเช่นกันนะคะ ดูผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ดูด้านอื่นๆ ด้วยดูทัศนคติดูบรรยากาศในชั้นเรียนด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้อ่ะพอดู Survey Design แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะดูเรื่อง ของการเก็บข้อมูลนะคะ ก็จะดูว่าคุณครูเนี่ยสอนนะคะตามแผนการเรียนการสอนหรือเปล่า จัดกิจกรรมตามนั้นหรือเปล่า นอกจากนี้นะคะก็ในขณะที่คุณครูสอนเนี่ย ก็จะมีการ ประเมินคุณครูไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีทั้งคณะกรรมการแล้วก็คุณครูใหญ่เนี่ยช่วยประเมินนะคะก็จะใช้ตัว indicator จาก PA ตัว 8 ตัวเนี่ยนะคะแล้วก็จะเป็นการประเมินรวมกันคือพูดง่ายๆนะคะก็คือดูที่ตัวเอกสารที่ส่งมาแล้วดูสอนจริงด้วยนะคะแล้วก็ดูตัว Starfish Class ด้วยนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ค่ะมันจะถูก feedback ให้ทั้ง 3 คนบุคคลตัวละครหลักเลยนะคะในการประเมินวิทยาฐานะทั้งตัวครูเองทั้ง committee นะคะทั้งครูใหญ่นะคะ ก็ตัว committee เนี่ยค่ะหลักๆเนี่ยเขาก็จะต้องดูที่ตัว PA indicator ใช่ไหมคะแล้วก็ดูตัว Starfish Class ผลที่ได้มาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ครูใหญ่เนี่ยค่ะก็จะต้องประเมินตัวเองด้วยนะว่าเราได้ใช้ได้ให้ความสนับสนุนคุณครูอย่างที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะคะ ในขั้นตอนการศึกษาวิจัยเนี่ยค่ะก็มีหลายขั้นตอนมากๆเลยนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะที่สำคัญเนี่ยค่ะก็คือว่าไม่ใช่แค่บอกว่าแนวคิดแบบนี้นะแต่จะต้องสอนคุณครูให้ใช้เครื่องมือเป็นนะคะเข้าใจว่าเครื่องมือเนี้ยมันเก็บอะไรได้แล้วข้อมูลที่มันเก็บได้จะช่วยคุณครูอย่างไรฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการเก็บข้อมูลเนี่ยทำหลายรอบมากนะคะเก็บข้อมูลรอบหนึ่งประเมินรอบหนึ่งเก็บข้อมูลรอบ2ประเมินรอบ2แล้วถึง feedback นะคะ ระยะที่1ที่เราเก็บข้อมูลได้มาเนี่ยค่ะเราจะดูว่า support หรือว่าการสนับสนุนการช่วยเหลือที่คุณครูได้เนี่ยได้อะไรบ้างนะคะเราดูว่ากิจกรรมจัดอะไรแล้วไม่ใช่ว่าให้คุณครูเนี่ยโอ้โหตะบี้ตะบันทำด้วยตัวเองมีอะไรช่วยคุณครูบ้างนะคะแล้วมันสอดคล้องกับ PA ไหมนะคะแล้วมัน lesson plan เนี่ยที่เขียนไว้ทำจริงหรือเปล่านะคะอีกอันนึงนะคะก็คือว่าดูขั้นตอนนะในการสนับสนุนในการใช้ Starfish Class ในความสอดคล้องกับ PA นะคะแล้วก็ดูผลทั้งฝั่งครูและฝั่งนักเรียนนะคะอันนี้ค่ะเฟสที่1เนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจัดกิจกรรมอะไรมันสอดคล้องกับเป้าหมายวัตถุประสงค์การเรียนหรือเปล่ามันตรงกับ PA หรือเปล่านะคะผลที่ เห็นใน Starfish Class เป็นอย่างไรคุณครูรู้สึกอย่างไรนักเรียนรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็เป้าหมายที่1อย่างที่บอกไปแล้วใช่ไหมคะเรามี lesson plan แล้วเนี่ยสอนได้ตามนั้นหรือเปล่าคุณครูได้รับการสนับสนุนอะไรบ้างนะคะก็ ในช่วงที่เราเริ่มในเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะก็เป็นการออกแบบโครงการถูกไหมคะแล้วก็เราก็คุยกับคุณครูด้วยนะคะว่าเราจะทำงานกันอย่างไรส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการคุยกันทางออนไลน์นะคะเพราะว่าคือคุณครูที่อยู่ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ค่ะก็กระจายทั่วประเทศนะคะแล้วก็ นอกจากที่เราเล่าให้ฟังนะขั้นตอนการออกแบบการวิจัยกรอบวิธีต่างๆเนี่ยนะคะเราก็มีการคุยให้ข้อมูลนะคะแล้วก็คุยกับคุณครูคุยกับคุณครูใหญ่นะคะแล้วก็ทำ professional development ก็คือสนับสนุนนะคะแล้วก็ follow up ด้วยดังนั้นเนี่ยนะคะ teacher support เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเราโยนนี่คือ Starfish Class ที่ดีที่สุดในโลกคุณเชิญใช้ไปค่ะจบไม่ใช่นะคะแต่ว่าเราจะฟังเขาด้วยว่าอันนี้ใช้อย่างนี้นะคะคุณลองใช้แล้วเป็นยังไงแล้ว support อื่นๆที่ไม่ใช่ตัว tool เองคุณมีอะไรบ้างครูใหญ่ช่วยคุณไหมอะไรอย่างไรหรือคุณครูใหญ่รู้สึกว่าอะไรขาดตกบกพร่องบ้างนะคะ ก็อันนี้นะคะเราก็มีการทำ survey นะคะก็มี 21 โรงเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ให้ข้อมูลนะคะ 94 ท่านด้วยกันทั้งคุณครูและครูใหญ่นะคะความหลากหลายเนี่ยค่ะทั้งประถมมัธยมนะคะแล้วก็เป็นศึกษาพิเศษด้วยนะคะ แล้วเราเรียนรู้อะไรบ้างนะคะปีแรกของการใช้นะคะคุณครูเนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะคะก็เป็นคุณครูใหม่นะแล้วก็คุณครูแบบว่าระดับกลางนะคะก็ยังไม่ใช่แบบคุณครู ที่มีประสบการณ์เยอะมากนะคะส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาก็ สอนมา 6-10 ปีนะคะแล้วก็มีบางคนเนี่ยค่ะที่อยู่มาหลายปีแล้วนะคะก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็สอนมาประมาณ 1-5 ปีก็ถือว่ายังเป็นรุ่นใหม่อะนะคะอยู่แล้วก็อันนี้นะคะทางคุณครูใหญ่นะคะก็ส่วนใหญ่ก็ 50% ค่ะมีประสบการณ์นะคะในการบริหารเนี่ยในการเป็นผู้บริหารเนี่ยก็ 1-4 ปีฉะนั้นเนี่ยใหม่ทั้งครูนะใหม่ทั้งหัวหน้าเลยนะคะก็เรียกว่า early แล้วก็ mid career ก็คืออยู่กลางๆอ่ะกลางเก่ากลางใหม่นะคะ อันนี้เนี่ยในแง่ของ ลักษณะของคุณครูแล้วก็ของคุณครูใหญ่นะคะฉะนั้นเขียวๆใหม่ๆทั้งคู่นะคะทีนี้ส่วนที่2เนี่ยค่ะเราดู support process คือขั้นตอนนะคะในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะก็คุณครูบอกว่า ก็ ได้คือประเมินจากสายตาของคุณครูเนี่ยนะคะก็ได้ให้คะแนนการความช่วยเหลือสัก 4.6 จาก 5 ก็แล้วกันนะคะก็คือคิดว่าคุณครูใหญ่เนี่ยก็ช่วยพอสมควรนะคะ ทีนี้เรทเนี่ยนะคะ อยากจะเน้นนะคะในเรื่องระดับของการช่วยเหลือที่ได้นะคะ อันที่แดงเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือปัญหาเรื่อง one way communication คือว่าเหมือนจะช่วยแต่ไม่ได้ช่วยนะมีประชุมแต่ว่าก็คือประชุมให้ข้อมูลประชุมแจ้งนโยบายอันเนี้ยไม่เห็นจะช่วยเลยก็เหมือนจะช่วยแต่มันก็ช่วยแค่รับรู้อะนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ได้รับความช่วยเหลือหรือเปล่าก็ผู้บริหารก็ช่วยแต่ว่าคุณภาพของการช่วยนั้นเป็นอย่างไรช่วยหรือไม่ติ๊กช่วยแต่ช่วยแล้วมันช่วยจริงหรือไม่ไม่ติ๊กนะคะแล้วก็อะไรที่มันแบบประชุมอะมันประชุมให้นโยบายแต่ว่าที่ครูรู้สึกว่า work ที่สุดน่ะก็คือคุยกับคณะกรรมการ PA อะคณะกรรมการวิทยาฐานะแล้วเขาช่วยให้ข้อมูลช่วยให้ฉันได้พัฒนาตัวเองจริงๆไม่ใช่มาฟันหัวฉันแต่มาช่วยฉันนะคะแล้วก็มี Starfish Class ฉะนั้นที่สำคัญก็คือว่ามีคณะกรรมการแล้วสื่อสารกันให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันอันนี้สำคัญมากนะคะทีนี้ ในแง่ของมุมมองนะคะที่เราเปรียบเทียบกันนะคะเราก็ทำ T-test เนี่ยนะคะ ตรงไปตรงมาเลย ครูเนี่ยนะก็มองว่า support เนี่ยมันไม่เท่ากับใช่ไหมคะไอ้ test ที่สร้างกับร่างที่เป็นมันไม่ตรงกันครูก็มองว่าไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ support มันบ่ได้เลยถูกไหมครูใหญ่มองอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นเนี่ยค่ะอันเนี้ยมันมาเทียบกันแล้วแบบครูใหญ่คิดว่าฉันช่วยแต่เธอไม่ได้ช่วยจ้ะอะไรแบบนี้นะคะก็เราจะเห็นว่าตัว T test เนี่ยค่ะมัน reflect แล้วเนาะว่ามันไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นบางทีเราเป็นผู้บริหารเราคิดว่าเราช่วยครูน้อยแต่เราไม่ได้ช่วยอันนี้ก็ต้องตระหนักด้วยนะคะว่าทำอย่างไรดีฉะนั้นก็กลับไปที่จุดแรกว่าต้องคุยกันนะคะทีนี้ในการที่ประเมินนะคะประเมิน lesson plan นะคะหรือตัว outcome ในการเรียนของโรงเรียนตาม indicator ของวิทยาฐานะ 8 อันเนี่ยนะคะเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการทำ lesson plan ที่ดีและทำตาม lesson plan นั้นได้ learning outcome มันมาดีเสมอมันมีความสอดคล้องกันนะคะแล้วก็ตัว development plan ของครูเองล่ะนะคะมันส่งผลต่อครูอย่างไรเราก็พบว่า ก็ถ้ามีprocess ที่ support การทำ development plan ของครูและครูสามารถทำได้จริงอันนั้นมันก็จะช่วยส่งผลทั้งทัศนคติที่ดีแล้วก็ผลงานที่ดีนะคะฉะนั้นสิ่งที่เรา เห็นที่สำคัญเลยนะคะก็คือว่าเวลาคุณครูประเมินตัวเองนะคะแล้วก็ทางคณะกรรมการวิทยาฐานะประเมินตัวเองนะคะเราพบว่า ครู7คู่นะคะแล้วก็คณะกรรมการ7คู่เนี่ยนะคะเราดูซิว่าเขาประเมินตัวเองอย่างไรนะคะครูเนี่ยก็ประเมินตัวเองสูงนะคะพอเป็นคณะกรรมการอ้าวตอนแรกเราเกรดหนึ่งพอไปอยู่คณะกรรมการอีกเกรดหนึ่งละนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องดูว่าเอ๊ะมุมมองเนี่ยมุมมองมันต่างกันอยู่แล้วแหละแต่ตรงจุดไหนนะที่ทำให้คณะกรรมการเนี่ยเขาตัดแต้มเรามงเราไม่ลงพอไปอยู่ในคณะกรรมการมันตรงไหนกันแน่นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่2เรื่องกระบวนการใช่ไหมคะระหว่างครูที่เรียนรู้กับคณะกรรมการวิทยาฐานะแล้วอันที่3ล่ะเรื่องครูกับนักเรียนอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะคะก็คือว่าเราก็ดูที่แต่ละวิชาเลยนะคะอย่างเช่นเลขเอยวิทยาศาสตร์ภาษาไทยนะหรือว่าปฐมวัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราหลากหลายถูกไหมคะเราก็มีทักษะ3อย่างนะคะที่เราประเมินนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือ teamwork แล้วก็ leadership นะคะแล้วก็ critical thinking นะคะแล้วก็คือการคิดวิเคราะห์แล้วก็การแก้ปัญหานะคะแล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์นะคะอันนี้นะคะเป็นทักษะที่ ได้มีการประเมินในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ดูซิว่ามันสอดคล้องกับ lesson plan หรือเปล่านอกจากนั้นเนี่ยค่ะก็ยังมีทักษะอื่นๆที่มีความเชื่อมโยงกับ lesson plan อย่างเช่นการสื่อสารการตระหนักรู้ตัวเองนะคะ ไอ้ข้อ3เนี่ยมันจะเน้นนะครูกับนักเรียนโดยตรงนะคะเราก็ดูซิว่าไอ้ indicator วิทยาฐานะเนี่ยค่ะถ้าคุณครูประเมินกับ ครูใหญ่ประเมินนะคะมันต่างกันไหมนะคะ ซึ่งพอเป็นครูใหญ่เนี่ย เราก็จะดูซิว่าแผนพัฒนาโรงเรียนเป็นอย่างไรนะคะแล้วผลที่ได้มาจริงๆเป็นอย่างไรนะคะเราก็จะเห็นคะแนนนะคะคุณครูเนี่ยประเมินออกมาเนี่ยค่ะคะแนนต่ำกว่าใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกนะอันนี้ self assessment ฉะนั้นเนี่ยค่ะมันก็ไม่เหมือนกันตั้งแต่ครูประเมินตัวเองแล้วเข้ารอบคณะกรรมการแล้วก็1นะครูประเมินตัวเองแล้วก็ครูใหญ่ประเมินตัวเองก็ไม่เหมือนกันแล้ว1นะคะก็เราก็จะเห็นว่าคุณครูเนี่ยค่ะที่เป็นคนทำแผนการเรียนการสอนตัวเองเนี่ยนะคะเขาก็จะดูว่าทักษะอะไรนะที่เขาจะเน้นนะคะก็เราเห็นความหลากหลายใช่ไหมคะว่าครูแต่ละคนเนี่ยค่ะเขาจะเน้นทักษะอะไรนะคะสำหรับนักเรียนแต่ละชั้น ซึ่งเราก็พบว่า Starfish Class เนี่ยค่ะ ก็คือ ใน Starfish เนี่ยนะคะเราก็จะต้องกำหนดใช่ไหมคะว่าคุณครูจะประเมินทักษะอะไรแล้วก็เราก็จะแยกมาเป็นพฤติกรรมใช่ไหมหรือว่า action item ที่จะเป็นไฮไลท์อะนะคะ ก็จะดูซิว่าสมมุติประเมินทักษะกคุณจะต้องมีพฤติกรรม 1 2 3 4 กิจกรรม 1 2 3 4 ที่จะตอบโจทย์แล้วคุณก็จะต้องมีหลักฐานหลักฐานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราปะเข้าไปเองอย่างเดียวนะแปลว่าเป็นการอัดใช่ไหมคะเป็นรูปเป็นการบ้านเป็นการอัดเป็นการสังเกตในชั้นเรียนนะคะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นกลไกสำคัญที่ Starfish Class มันช่วยได้ให้ครูรู้ว่าเอ๊ะที่เราจินตนาการเอาไว้ว่ามันทำกิจกรรมนี้เด็กควรจะพัฒนาทักษะนี้เนี่ยมันได้จริงๆไหมหรือที่เราคิดว่าทักษะเราเป็นเลิศในเรื่องการสอนอันนี้มันเลิศจริงหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยค่ะมันเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นความเป็นจริงนะคะว่าเด็กได้ไหมแล้วเราอ่ะเก่งขนาดนั้นไหมเพื่อจะได้เป็นประเมินตัวเองเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองได้นะคะนี่เราก็ถามครูว่าใช้ Starfish Class เนี่ยมันดีอย่างไรคุณครูก็ตอบมาหลากหลายนะคะว่าเวลาทำ professional development เนี่ยมันก็ช่วยนะคะที่สำคัญนะคะก็คือว่าคือมันเก็บหลักฐานแต่มันไม่มีความสยองขวัญนะว่าใครจะมาด่าว่าอะไรเราอะไรแบบนี้มันก็เป็นกระจกสะท้อนอะนะคะมันก็จะมี checklist ที่เหมือนกับตรงไปตรงมาว่าทักษะนี้นะคุณควรจะดูเรื่องนี้นะแล้วคุณทำจริงหรือเปล่ามันไม่มีความฟาดฟันใส่กันนะคะที่เข้ามาในการใช้ Starfish Class นะคะแล้วก็ทำให้สามารถจะประเมินตัวเองได้นะคะประเมินนักเรียนได้แล้วก็มีข้อสรุปให้ด้วยแบบที่รู้สึกว่าไม่ทำร้ายจิตใจ จนเกินไปนะคะซึ่ง ในขณะเดียวกันนะคะคุณครูก็บอกว่ามันก็ดีนะคะแต่ว่าอยากจะให้มี rubric อะนะคะ rubric ทำให้ ครบๆได้ไหมหรือว่าให้ฉันทำ rubric ของตัวเองได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คุณครูบางคนเนี่ยค่ะเขาสร้างทักษะตัวเองได้นะคือเขาเป็นแบบชั้นนำเรื่อง rubric มากเลยฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากแบบเฮ้ยฉันเบอร์นี้แล้วอะอย่าเอามา basic เลยอะไรแบบนี้ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ดูว่า Starfish Class เนี่ยค่ะอยากจะทำให้ได้นะคะแล้วก็แต่ว่าคุณครูบางคนก็บอกว่า rubric มัน advance เกินฉันขอแบบเบเบได้ไหมทีนี้ก็เราก็จะต้องดูว่าจัดยังไงให้มันเหมาะสมนะคะกับคุณครูที่มีทักษะหรือว่ามีคนละเลเวลกันนะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราอยากให้ Starfish Class เนี่ยช่วยคุณครูได้จริงๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เราอยากจะให้คุณครูเนี่ยค่ะใช้ Starfish Class เนี่ยเพื่อไปเป็น ช่องทางการคุยกับ PA นะคะเรียกว่าเป็นเนื้อหานะคะในการคุยกับคณะกรรมการวิทยากรนะคะได้ด้วยนะคะทางคุณครูใหญ่เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นคนที่ช่วยคุณครูโดยตรงนะคะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ข้างครูหรือคุณอยู่ข้างคณะกรรมการแต่ว่าคุณครูใหญ่อะควรจะใช้ Starfish Class เป็นหมายถึงว่าคุณจะต้องดู Starfish Class เป็นแล้วตีความผลนั้นได้อะอย่างตรงไปตรงมาอย่างที่เพื่อช่วยคุณครูของเราในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ช่วยซะจนเป็นโอละพ่ออะไรแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยคุณครูใหญ่ควรจะใช้เป็นแล้วก็ดูด้วยว่าถ้าเขาอ่อนด้อยเรื่องนี้เราจะช่วยเขายังไงนะหรือว่ามันควรจะมี process อะไรควรจะมีสิ่งไหนที่มาช่วยโอบอุ้มคุณครูมากขึ้นด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย Starfish 2 เราแนะนำเลยStarfish Class นะคะเราแนะนำเลยว่านอกจากคุณครูใช้เป็นคุณครูใหญ่ก็ควรจะใช้เป็นนะคะคำแนะนำก็คือว่าเราอยากจะให้คุยกันให้มากขึ้นนะคะ ผู้บริหารต่างๆผู้เชี่ยวชาญต่างๆเพื่อนครูช่วยกันไม่ใช่ว่าโอ้ฉันมี Starfish Class แล้วฉันจะเป็นเลิศคนเดียวในโลกนี้เพื่อนเป็นยังไงก็ช่างมันอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะมันจะต้องเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะแล้วก็คุยกันนะคะคณะกรรมการวิทยาฐานะก็เหมือนกันจะต้องอ่านให้เป็นใช้ให้เป็นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามี Starfish Class แล้วขอให้ใช้เถอะใช้ในชั้นเรียนเนี่ยแหละคือมันไม่มีใครช่วยเราได้ดีที่สุดเท่ากระจกที่สะท้อนตัวเองอะค่ะซึ่งเรามี Starfish Class มาสะท้อนให้แล้วเป็น evidence ที่ตรงไปตรงมาคุณทำอะไรคุณไปเถียงไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันคือภาพจริงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอยากจะทำให้ Starfish Class เนี่ยมันดีขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า rubric นะอะไรต่างๆนะคะความเข้าใจเรื่อง PA indicator บางทีแบบว่าจะให้เข้าใจผล Starfish Class ได้ยังไงไอ้ PA indicator ยังไม่รู้เลยว่าเขาประเมินฉันยังไงนะคะหรือว่าเอ๊ะฉันประเมินนักเรียนแบบนี้มันถูกหรือเปล่ามันตรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยค่ะเรื่องการพัฒนาเครื่องมือมันอาจจะเรื่องเป็นการพัฒนาความเข้าใจความเชื่อมโยงของ indicator ของวิทยาฐานะกับกิจกรรมที่เราจัดกับผลสัมฤทธิ์ที่นักเรียนได้ด้วยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับการวิจัยของเราโดยใช้ Starfish Class นะคะเพื่อที่จะช่วยคุณครูในขั้นตอนการประเมินวิทยาฐานะให้คุณครูเนี่ยรอดได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยก็ช่วยพัฒนาครูได้มากขึ้นค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ท่านได้นำเสนออย่างแบบลึกซึ้งเลย ก็การทำงานร่วมกับ OTEPC นี้เป็นแนวคิดเชิงวิจัยนะคะ เพื่อพยายามหาทางสรุปนะคะ ให้การช่วยเหลือเชิงวิชาการให้กับ ตัวครูเองแล้วก็ตัวคณะกรรมการต่างๆนะคะ ก็ขออนุญาตสรุปนะคะ ในฐานะที่เป็นองค์กรหลักนะคะ ที่เป็นออนไลน์ learning platform ของ Starfish เนี่ยเราใช้เป็นเครื่องมือนะคะ เพื่อประเมินครูแล้วก็เป็นผู้ความเป็นผู้นำในโรงเรียนครับ แนวทางก็คือเป็นเครื่องมือ ในการบูรณาการเข้ากับบทเรียนหลักสูตรนะคะ เป็นการเก็บข้อมูลที่เป็น real time เอาข้อมูลต่างๆเข้ามาประมวลกัน เพื่อให้เป็นประโยชน์กับครูผู้สอนเอง เพื่อพัฒนาแนวทาง แล้วก็เพื่อช่วยเหลือให้พัฒนาแนวทางของการเรียนการสอนให้ได้ดีขึ้น เป็นหน้าที่นะคะ แล้วก็รวมทั้งเป็นบทบาทที่สำคัญเลยเพื่อที่ครูจะใช้แล้วก็ครูใหญ่ที่ไปช่วยใช้ Starfish เนี่ย จะต้องมีการสนับสนุนการใช้งานอย่างจริงจัง ให้การสนับสนุนไม่ให้มีการสื่อสารเพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นสองทางนะคะแล้วก็ทำงานเป็นทีมค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ ท่านดรณัฐพัฒน์ได้นำเสนอนะครับ